ร่วมสดยามเช้าโดย กลุ่มปตท ปตท Global Chemical ไทยประกันชีวิต น้ำดื่มสยาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการสดยามเช้านะครับวันนี้พบกันในเช้าวันจันทร์หลังจากหยุดต่อเนื่อง3วันนะครับแล้วก็ตลาดหุ้นไทยก็กลับมาเปิดทำการซื้อขายกันอีกครั้งหนึ่งในเช้าวันนี้นะครับ เปิดซื้อขายไปได้ประมาณ33นาทีเศษๆนะครับก็ปรากฏว่าเช้าวันนี้เปิดตลาดมาปรับลดลงไปทันที 9.61 จุดนะครับดัชนีก็หลุด 1,600 แล้วก็ดูความเคลื่อนไหวล่าสุดนี้ก็ยัง ปรับตัวลดลงไปถึง 12 จุดนะครับก็คงจะเป็นไปตามทิศทางที่คาดการณ์กันว่าวันนี้ตลาดหุ้นไทย คงจะเคลื่อนไหวผันผวนแล้วก็น่าจะเคลื่อนไหวอยู่ในแดนลบนะครับ อันเป็นปัจจัยมาจากความวิตกกังวลนะเรื่องที่สหรัฐอาจจะ ประกาศชะลอหรือว่าลดการอัดฉีดเงินมาตรการ QE นะครับรวมทั้ง แรงเทขายพันธบัตรในตลาดสำคัญโดยเฉพาะที่มีการเทขายต่อเนื่องก็คือตลาดพันธบัตรในญี่ปุ่นนั้นเนี่ยก็ยังกดดัน ให้บรรดาสินทรัพย์เสี่ยงนั้นพลอยมีการขายตามไปด้วยนะครับ ก็เรากลับไปดูบรรยากาศของการซื้อขายของตลาดหุ้นไทยครั้งสุดท้ายเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาก่อนจะหยุดต่อเนื่อง3วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับก็ปรากฏว่า เมื่อวันพฤหัสนั้นก็ตลาดหุ้นไทยก็ได้รับผลกระทบทั้งปัจจัยภายนอกนะครับก็คือเรื่องของบอนช็อคหรือว่าการเทขาย พันธบัตรกันอย่างมโหฬารนะครับของตลาดทั้งยุโรปสหรัฐแล้วก็ที่ญี่ปุ่นนะฮะเนื่องจากว่าความไม่ชัดเจนในเรื่องมาตรการ QE ของธนาคารกลางสหรัฐนั่นเองนะครับ ก็ความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทยเมื่อวันพฤหัสนั้นปรากฏว่าดัชนีเคลื่อนไหวในแดนลบตลอดทั้งวันนะครับ โดยดัชนีต่ำสุดนั้นลบไปถึง 48.51 จุดนะครับแล้วก็สูงสุดขึ้นมานั้นลบไป 1.70 ปิดตลาด ปรับตัวลดลงไป 23.81 จุดนะครับหรือว่า 1.46% ก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆของตลาดหุ้นเอเชียในวันพฤหัสที่ ปรับลดลงนะครับเพราะว่าในวันพฤหัสนั้นเนี่ยที่ลดลงมากที่สุดก็คือนิเคอิ ของญี่ปุ่นนะครับซึ่งปรับลดลงไปเป็นพันจุดนะครับหรือว่า 7% แล้วก็ถัวเฉลี่ยทั่วไปนั้นก็ปรับลดลงประมาณ 2% ของเราก็ 1% เศษๆมูลค่าการซื้อขายสูงนะครับเมื่อวันพฤหัสนั้นซื้อขายไปถึง 78,000 กว่าล้านบาท นะโดยสรุปซื้อขายแล้วก็ปรากฏว่ามีเพียงนักลงทุนในประเทศกลุ่มเดียวนะครับที่ซื้อสุทธิไป 6,800 ล้านบาท นะที่เหลือไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนต่างชาติไม่ว่าจะเป็นบัญชีหลักทรัพย์หรือสถาบันขายสุทธิกันหมดนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วที่ เคลื่อนไหวซื้อขายกันใน 5 อันดับแรกที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนะครับก็ยังวนเวียนกันอยู่ในภาคการเงินแล้วก็โทรคมนาคมนะครับคราวนี้เราไปดูตลาดหุ้นต่างประเทศเมื่อวันศุกร์กันบ้างนะครับว่ามีความเคลื่อนไหวกันอย่างไรก็น่าจะเป็นอีกวันหนึ่งแหละครับที่ปัจจัยทางเศรษฐกิจที่มีการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจออกมาก็ช่วยพยุงหุ้นทั้งยุโรปและก็สหรัฐไม่ถึงขั้นดำดิ่งลงไปมากนะครับยุโรปเมื่อวันศุกร์นั้นย่อลงไปเพียงเล็กน้อยนะครับ โดยดัชนี Financial Times ก็ปรับลดลงไป 42.45 จุดนะครับ DAX ลงไป 46.66 จุดแล้วก็ CAC 40 ฝรั่งเศสก็ปรับลดลงไป 10.36 จุดนะครับเช่นเดียวกับทางตลาดสหรัฐนะครับการประกาศ ตัวเลขของคำสั่งซื้อสินค้าคงทนเดือนเมษายนซึ่งปรับสูงขึ้น 3.3% นะครับเมื่อเทียบกับมีนาคมซึ่งลดลงไปถึง 5.9% นั้นก็ถือว่าเป็นตัวเลขเศรษฐกิจที่ดีขึ้นนะครับก็ช่วยพยุง การเข้ามาขายหุ้นในส่วนของตลาดหุ้นสหรัฐไว้ได้พอสมควรทำให้ปิดตลาดนั้นดาวโจนส์ยังบวกได้นะครับ 8.60 จุดแต่ว่า NASDAQ แล้วก็ S&P นั้นก็ปรับลดลงไปไม่ถึง 1 จุดนะครับก็คงจะต้องติดตามกันเพราะว่าในสัปดาห์นี้ในวันจันทร์ตลาดหุ้นสหรัฐแล้วก็บางตลาดในยุโรปจะปิดทำการซื้อขายเนื่องในวัน Memorial Day หรือว่าวันรำลึกถึงทหารผ่านศึกนะครับก็คงจะต้องมาติดตามกันก็วันอังคารอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็จะไม่มีความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นสหรัฐแล้วก็ บางตลาดของตลาดยุโรปนะครับมาดูที่เปิดตลาดซื้อขายกันในขณะนี้ครับก็คือตลาดเอเชียนะครับก็ปรากฏว่าที่น่าสนใจก็คือตลาดญี่ปุ่นยังมีการเทขายหุ้นกันอยู่นะครับเปิดตลาดมาดัชนีทรุดลงไปอีก 3% นะครับแล้วก็มีแรงซื้อเข้ามาก็ขยับดีขึ้นมาเล็กน้อยแต่ก็ยังมีแรงขายต่อเนื่องนะครับล่าสุดนี้ เท่าที่ตรวจสอบนะครับก่อนจะเข้ารายการนี้ก็ย่อลงไปถึง 455.11 จุดนะครับหรือว่า 3.11% ส่วนตลาดอื่นๆไม่ว่าจะเป็นฮั่งเส็งสเตรทไทม์สิงคโปร์ไต้หวันหรือว่าเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตของจีนนะครับก็เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆแม้จะบวกได้นะครับแต่ว่าปัจจัยที่จะต้องติดตามก็คือภาคการผลิตของจีนถ้ามีการรายงานตัวเลขดัชนีภาคการผลิตหรือว่าดัชนีคำสั่งซื้อของผู้จัดการโรงงานนะครับหรือว่าดัชนี PMI ซึ่งภาคเอกชนโดย HSBC ธนาคาร ของฮ่องกงเซี่ยงไฮ้ได้รายงานออกมาสัปดาห์ที่แล้วนั้นปรับลดลงต่ำสุดในรอบ 7 เดือนถ้าตัวเลขทางการออกมาในทิศทางเดียวกันนะครับก็คงจะมีผลต่อฉุดดึงตลาดหุ้นของจีนแล้วก็เอเชียพอสมควรแล้วก็ แม้กระทั่งของเกาหลีนะครับที่ประกาศตัวเลขภาคส่งออกออกมาก็ ตกต่ำลงนะครับ ส่วนค่าเงินเช้าวันนี้ครับก็ปรากฏว่าสำหรับเงินบาทนั้นก็มีทิศทางทรงตัวอยู่ในระดับที่อ่อนค่าลงเล็กน้อยนะครับเพราะเปิดตลาดมาอยู่ที่ 29.94 ถึง 96 บาทต่อดอลลาร์นะครับถ้าเปรียบเทียบกับที่ปิดตลาดเมื่อวันพฤหัสล่าสุดนะครับพอเราหยุดทำการวันศุกร์วันวิสาขบูชานะครับก็อยู่ที่ 29.93 ถึง 96 เมื่อวันพฤหัสนั้นเงินบาทไปทดสอบที่ระดับ อ่อนค่าสุดที่ 30.08 นะครับซึ่งเป็นการอ่อนค่ามากที่สุดในรอบ 4 เดือนนะครับวันนี้นี่ ทาง ศูนย์วิจัยกสิกรไทยก็ให้กรอบไว้นะครับว่าเงินบาทมีโอกาสที่จะอ่อนค่าไปได้ถึง 30 บาท 30 สตางค์นะครับแล้วก็สามารถที่จะแข็งค่าขึ้นไปสูงสุดก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 29.80 บาทนะครับก็คงจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบประมาณนี้ส่วนเงินเยนแล้วก็เงินยูโรนั้นก็เยนก็กลับมาแข็งค่านะครับล่าสุดนี้ก็อยู่ที่ 101.40 ส่วนยูโรก็มีทิศทางที่แข็งค่าขึ้นนะเมื่อเทียบกับดอลลาร์นะครับโดยอยู่ที่ 1.29 21 ถึง 23 ดอลลาร์ต่อยูโรนะครับนี่ก็คือความเคลื่อนไหวของค่าเงินเช้าวันนี้ เราไปพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามาติดตามความเคลื่อนไหวของราคาทองคำครับ
เราเคยฝันว่า พลังงานและวัสดุสังเคราะห์ จะปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม วันนี้สิ่งที่เราฝันได้เริ่มกลายเป็นจริง กลุ่มปตท.เชื่อมั่นว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีและยั่งยืน
ประกันไม่เคลมมีคืนให้ค่ารักษาพยาบาลสูงสุดครั้งละ 60,000 บาท
ต่อครั้งเยอะ
ให้ค่าชดเชยวันละ500 บาท
โอ้เยอะนะเดือนหนึ่งก็ 15,000 แล้วนะ
ครอบคลุมฆาตกรรมถูกลอบทำร้ายก่อการร้ายจลาจล
น่าจะเหมาะนะเพราะตอนนี้เกิดบ่อยมาก
ประกันไม่เคลมมีคืนคืนเบี้ยประกันภัยปีสุดท้าย
สุดยอดเลยครับ
ใจถึงค่ะ
ได้เงินคืนนี่ดีใครไม่อยากได้เงินคืน
ชอบทำเลย
สนใจติดต่อตัวแทนไทยประกันชีวิตหรือโทร 022699898 ไทยประกันชีวิตดูแลคุณตลอดไป
PTT Global Chemical แกนนำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์ของกลุ่มปตท. ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์โอเลฟินและอะโรเมติกชั้นนำในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เรายังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตด้วยนวัตกรรมความหลากหลายของเคมีภัณฑ์เพื่อประโยชน์ในการดำเนินชีวิตตั้งแต่เช้าจรดเย็น PTT Global Chemical หนึ่งในผู้นำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต
ปลายสัปดาห์ที่แล้วราคาทองคำก็ได้รับอานิสงส์จากสถานการณ์ที่เรียกว่า bond shock นะครับหรือว่าความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องที่สหรัฐอาจจะชะลอมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเพราะฉะนั้นสภาพคล่องที่ล้นอยู่ปัจจุบันนี้ก็อาจจะค่อยๆเหือดแห้งลงเพราะฉะนั้นเงินที่มาเก็งกำไรก็คงจะต้องมีปัญหาแล้วครับจึงมีการขายพวกพันธบัตรแล้วก็ลามมาถึงตราสาร หนี้นะครับหรือว่าหุ้นที่มีการเทขายกันอยู่อานิสงส์เรื่องนี้ก็ทำให้มีการโยกเงินไปลงทุนในทองคำดันให้ราคาทองคำขยับขึ้นไปในช่วงปลายสัปดาห์นะครับแต่ว่าวันศุกร์อย่างไรก็แล้วแต่ครับ การที่เศรษฐกิจเริ่มมีสัญญาณที่ฟื้นตัวนั้นก็มีผลกระทบต่อทองคำเช่นกันเพราะเงินที่เหือดหายไปนั้นก็คงจะเป็นเงินที่นำมาใช้ในการปั่นราคาทองคำก่อนหน้านี้ด้วยนะครับทำให้เมื่อวันศุกร์ราคาทองคำตลาดโคเม็กซ์ก็ย่อลงมา 5.20 เหรียญนะครับพยายามที่จะขึ้นไปทะลุ 1,400 เหรียญไม่สำเร็จนะครับก็มาอยู่ที่ 1,386 เหรียญ60เช้าวันนี้ราคาที่ยังเคลื่อนไหวอยู่ฝั่งเอเชียก็จะบวกลบประมาณ 3-4 เหรียญนะครับเพราะฉะนั้นราคาที่เรามาดูนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นะราคาที่เคลื่อนไหวกันอยู่นะตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 25 นั้นก็ค่อนข้างจะปรับราคาสูงขึ้นนะครับส่วนเช้าวันนี้ครับสมาคมค้าทองคำประกาศราคาไม่เปลี่ยนแปลงนะครับโดยโค้ดราคาที่ 1,389 เหรียญแล้วก็เงินบาทอ่อนค่าลงมาอยู่ที่ 29 บาท 90 กว่าสตางค์นะครับนี่เป็นราคาที่ทำให้ทองคำแท่งเช้าวันนี้ยังอยู่ที่ราคาล่าสุดเมื่อวันเสาร์ที่ประกาศกันครั้งสุดท้ายซึ่งวันเสาร์นั้นบวกไป 50 บาทนะครับทองคำแท่งก็ขาย 19,750 ซื้อ 19,650 นะครับส่วนทองรูปพรรณก็ขาย 20,150 บาทได้เห็น 20,000 สำหรับซี่ขายของทองรูปพรรณกันนะครับวันนี้หมดเวลาของรายการครับกลับมาติดตามกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ